รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการใส่ใจให้โลกสวยค่ะ รายการของเรานำเสนอความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการเสื่อมโทรมลงไปมากค่ะ ดังนั้นแล้วเราจึงต้องตระหนักแล้วก็หันมาใส่ใจในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมกันให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมมาชมความร่วมมือร่วมใจที่ตำบลขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ที่ตั้งของขุนฝางค่ะมีภูเขาล้อมรอบ สวยงามและโดดเด่นมากค่ะ จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ที่ชอบรูปแบบการท่องเที่ยวแบบขุนเขานะคะทำให้ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวมากขึ้น ปัญหาต่างๆ ก็เริ่มตามมานะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ว่าชาวบ้านที่นี่ค่ะเขามีการบริหารจัดการที่ดีมากทำให้ตอนนี้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของที่นี่ ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นั่นเอง เขามีวิธีการยังไง วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันค่ะ
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารแล้วก็โฮมสเตย์นะคะที่ตำบลขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ง
สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จะมีน้าติมน้าทีพแล้วก็กำนันเอกนะคะ ก่อนอื่นค่ะอยากถามถึงลักษณะ ภูมิประเทศทั่วไปของที่ บ้านขุนฝางตำบลขุนฝางเราหน่อยค่ะเป็นแบบไหนคะ
ครับ ครับ ตำบลขุนฝางนะฮะมีทั้งหมด7หมู่แต่ที่นี่จะครอบคลุม2หมู่
ค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของในบ้านขุนฝางเนี่ยเป็นภูเขาล้อมรอบ360องศา อันนี้เป็นเสน่ห์ของเขาเลย
อืม ค่ะ
บ้านขุนฝางที่มาที่ไปก็คือมันเป็นต้นน้ำแต่ก่อนเป็นป่าดงดิบเลยฮะมีกวางมีเก้งมีเสือสัตว์ป่าสารพัด พอมาช่วงหลังเกิดการ สัมปทานป่าไม้นะ
อืม
ก็เลยมีการชักลากไม้ออกไป จากนั้นก็ชาวบ้านก็เข้ามาอยู่ก็เริ่มทำไร่เลื่อนลอยทำปลูกข้าวโพด
เริ่มต้นของธุรกิจรีสอร์ทเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็ เดิมทีเดียวก็จะไม่ได้ตั้งใจทำรีสอร์ทหรอก
อืมค่ะ
ก็จะทำบ้านอยู่เอง
อืม
แต่ว่าด้วยความที่มีเพื่อนเยอะ เวลาเพื่อนมาก็ จะมาสังสรรค์กันก็เลยทำห้องให้เขาพัก แต่ระหว่างที่ทำเนี่ยก็ คนนึงก็มาขอเช่าคนนี้ก็มาขออยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลย ทำเพิ่มไปเรื่อยมันก็กลายเป็นรีสอร์ทเลย พื้นที่นี้ก็จะเป็นมีหินกระทรายอะ
พูดง่ายๆว่าเป็นที่ดินโล่งๆเลย
โล่งเลยต้นไม้ที่เห็นอยู่ก็จะปลูกเองหมดเลยด้วยความที่เรารัก เรื่องต้นไม้เนี่ย
อืม
ก็เลยเรามาปลูกในนี้ก็จะมีต้นไม้30 กว่าชนิด
อืม
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ในวรรณคดี
คือด้วยความชอบส่วนตัว
ก็ และเป็นแหล่งเหมือนกับเราทำเพื่อให้เป็นแหล่งการศึกษาของเด็กด้วย
อ๋อคือถ้ามาก็ได้แบบ
นะ ได้ความรู้ไปด้วย
ได้ความรู้ไปด้วย
มาพักแล้วได้ความรู้ไปด้วย
สู่ชุมชนด้วย
เราก็ทำเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันคือ
อ๋อ
ถ้าตัวตนเป็นแบบสวนม้าก็ให้มันเป็นแบบสวนม้าเป็นคาวบอยอะไรไปตัวตนในนี้เป็นแบบสวนอาหารเพื่อจะต้องการให้คนแก่เด็กมาอยู่ก็ทำเป็นตัวตนแบบนี้
อืม
รีสอร์ทเป็นที่พักก็ที่พักเน้นที่พัก
ต่อมาก็จะเป็น ของกำนันเอก
ครับ
ใช่ไหมคะที่ เริ่มตามมา
เป็นขุนฝางครับส่วนม้าโฮมสเตย์ก็คือแขกจากของอาจารย์ประทีปไปแหละ
ใช่ เอาไปให้
ทีนี้พักปุ๊บเต็มไม่พอผมก็มีบ้านอยู่หลังเดียว
อืม ค่ะ
เป็นที่พักของผมนั่นแหละ สุดท้ายก็ต้องเอาก็เอา
สุดท้ายติดกับ
แล้วในส่วนของน้าติมนะคะเป็นธุรกิจร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง
เป็นร้านอาหารเป็นสเต็กนะครับ
อืม
เป็นสเต็ก
กับกาแฟ
กับกาแฟสดมีโรงแกะมีโรงเรือนก็เลียนแบบเข้ามานะครับ
อืม
แต่สร้างเองทุกอย่างใช้แรงงานในนี้หมดให้มีความรู้สึกว่าพื้นที่อย่างเงี้ยถ้าเราสร้างแรงงานสมัยก่อนนะครับคนในเนี้ย จะเอาเงินต้องออกไปเอาทางนอก
ค่ะ
เอาผลผลิตออกไปขายถูกไหมครับ ผมคิดว่าทำยังไงจะให้คนทางนอกเอาเงินเข้ามาให้ในเนี้ย
อืมแนวคิดยังไงที่เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมในแต่ละ ของตนเองเนี่ยค่ะ
เราในรีสอร์ทที่เราเน้นเรื่องต้นไม้อยู่แล้ว
ของหน้าที่ก็เล่นเรื่องต้นไม้
เน้นต้นไม้เลย หลากหลายทั้งไม้ประดับไม้ดอก
คือดูร่มรื่นมากต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์
ก็เน้น แล้วก็ไม่ใช้เคมี
คือแต่ก่อนการทำสวนเนี่ยพอหน้าฝนมาเนี่ย
อืม
จะใช้เนี่ยยาฆ่าหญ้า
อ่าค่ะ
ตั้งแต่ผมมาเลี้ยงไม้นะ
ค่ะ
ผมไม่ใช้เลย
ม้ากินเหรอหรือว่าไง
ใช่ม้ากินด้วยแล้วก็ใช้
ใช่
อ๋อ
กิน
คนตัด
อืม
แล้วก็ขี้ก็คือเป็นปุ๋ย
อื
ขี้ม้า 100%เลย
ม ดู
ของผมเนี่ยขยะจะเยอะกว่าเขาหมด
อ๋อค่ะเพราะเป็นร้านอาหารด้วย
เป็นร้านอาหารคือแก้วเนี่ย
ค่ะ
แก้วนี่แหละครับ
พลาสติก
แล้วก็ขวดน้ำพวกเนี้ยพวกพลาสติกจัดแยกขยะ
อืม อืม
แก้วก็เอาไว้ส่วนแก้วแต่ขยะที่เป็นหลักเลยคือขยะสด
ยังไม่ออก
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปทั้งบ้านสวนฮารีแล้วก็สวนม้านะคะไปดูของแต่ละท่านว่าเป็นไงบ้าง
นะ ครับ
ใช่
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ค่ะเดี๋ยวนะที่พาไปดูหน่อยค่ะว่ามีต้นไม้อะไรที่แปลกๆมั่ง
ครับ อันนี้เป็นต้นไม้หายากชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้น แก้วมุกดาเนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างนี้เป็นต้นไม้หายาก
เหมือนมะเขือเลยนะไอ้ผลมันเนี่ย
<laughs> อันนี้ผลมันดอกมันจะเป็น
อ๋อมีดอกด้วย
สีขาวๆฮะเอาไม่ดอกครับพวกนี้ไม้ดอกหมดอันนี้ก็ไปอีกชนิดหนึ่งชื่อว่าสุพรรณิกา
ค่ะ สุพรรณิกา
ดอกจะเล็กๆสีขาวๆนะฮะ
อืม อือฮึ
แล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายกับข้าวหอมมะลิ
ชื่อ อ๋อ เหรอคะ
บางคนก็จะเรียกต้นข้าวหอมอันนี้เขาเรียกว่าต้นมณฑาทอง
ข้าวหอมมะ โอ้ยชื่อเพราะจังเลยมณฑาทอง
เนี่ยแล้วดอกเป็นอย่างนี้เนี่ยโชคดีที่มาแล้วเห็นดอก
มีกลิ่นหอมไหมคะนี้
หอมครับพวกนี้ไม้หอมหมดฮะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะก็เป็น ไม้ชื่อหิรัญยิกา
อืม
อันนี้ดอกใหญ่สีขาวดอกเริ่มเลย
อืม
ออกดอกใหญ่มากดอกก็ฝ่ามือผมเนี่ย แล้วก็จะออกตามกิ่งก้านเขาเนี่ยติดตามเถาเขานี่นะฮะเป็นไม้เถาเป็นไม้เลื้อยฮะเป็นไม้เลื้อยก็จะออกเต็มเลย
เป็นไม้เลื้อยไม้เถาอ๋อฮะ อืม
ตอนใกล้หน้าหนาวอันนี้เป็นต้นชำมะเลียง
อืม
อันนี้มีลูก ลูกก็จะออกมาเป็นสีแดงๆพอแก่แล้วก็จะดำ
อืม
ก็เอามาทานได้อีก เป็นไม้โบราณที่ทานได้ ต้นนี้นะครับคือเขาเรียกต้นบัวสวรรค์
อ๋อ ค่ะ
เป็นไม้ที่เป็นลำต้นนี่แหละเวลาออกดอกมาเหมือนดอกบัวเลย
อ๋อเหรอคะ
เหมือนบัวในกระถางเนี่ยบัวที่อยู่ในกระถางเราที่เราเป็นบัวที่ปลูกในน้ำเนี่ย
อื ม บ่อน้ำนี้ที่ว่าเราขุดเองใช่ไหมคะ
นะขุดเองครับ
ค่ะ
ก็ใช้แนวของพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9เราเนี่ย
ค่ะ
ที่ทำแก้มลิงเอาน้ำในห้วยที่จะทิ้งไปเนี่ยไหลทิ้งไปเปล่าๆก็วางท่อเข้ามาไว้นี้
อืม
เพื่อให้น้ำผ่านจากบ่อนี้มาลงบ่อนี้
อ๋อ
ลงบ่อนี้
แต่ก็เป็นน้ำดีเหมือนกันอา
น้ำดีฮะน้ำดี จากบ่อนี้เสร็จก็ไปลงบ่อนู้น
อ๋อมีอีกบ่อหนึ่งอืม
บ่ออีกบ่อหนึ่ง แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ทำสะพานข้าม
อะฮะ
แล้วก็ให้น้ำลอดสะพานไปลงห้วย
อ๋อ
ก็คืนกลับกับธรรมชาติอย่างเก่าไม่ได้เอาไว้ ให้ชาวบ้านใช้ต่อ
ก็คือให้ก็ยังวนอยู่ในนี้แหละ
วนอยู่เลยนะครับ
ไม่ได้
ไปแก้มลิงหน้าแล้งเราก็ใช้น้ำเนี้ยรดน้ำต้นไม้
อืมอ๋อ
นะ
โอ้โฮแล้วที่คะเดินมาถึงตรงนี้แล้วอะจะเห็นเลยว่ารีสอร์ทแห่งนี้มีความสวยงามมากเลยด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นลำธารอย่างเงี้ยทั้งหมดแล้วที่น้าทีพทำมาเนี่ยทำมาด้วยความรักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วในด้านสิ่งแวดล้อมน้าทีพอยากจะฝากแนวคิดอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อยากเป็นผู้นำ
ค่ะ
สังคม ในชุมชนเนี้ย
ค่ะ
ให้เขารักต้นไม้อะนะให้เขารักต้นไม้
อืม
แค่เขาไปปลูกตามเราสักต้นสองต้นเราก็มีความสุขแล้วนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ผมว่าได้ผลนะที่ผมทำมันเนี่ยก็เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็ปลูกต้นไม้หน้าบ้านกันหมดแล้ว
อืม อืม
ทีนี้นะก็ถือว่าเขา ก็ดำเนินชีวิต ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เขามีอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมาก
อืม
นะ
โดยที่เรามีความภูมิใจที่เราเป็น
โอ้เป็นผู้นำเป็นต้นแบบเขานะ
ต้นแบบเป็นผู้นำ ใช่ไหมคะค่ะ
ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้าทีพมากนะคะเพราะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผู้ต้องไปดูที่
ครับ สวนม้า
สวนม้าแล้วก็
แล้วก็สวนฮารีน
สวนฮารีนอีกโอเคไงต้อง
ครับ
นะคะไงขอบคุณน้าทีพมากค่ะสวัสัดีค่ะ
คร บผมสวัสดีครับ
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
บ้านสวนฮารินของน้าติมเนี่ยก็เป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารครับเป็นร้านสเต็กกาแฟสด
ใช่ไหมคะ อืม
โดยใช้กาแฟจากสายพันธุ์จากดอยช้างมา
น้าติมเนี่ยมีอะไรบ้างที่อยากนำเสนอเรื่องนี้
ตอนนี้ผมเอาแนวคิดช่างหัวมันนะ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านผมจะปลูกต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ที่นั่นแต่ตอนนี้กำลังจะเน้นทำเป็นทุเรียนครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่า เป็นพืชบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าอุตรดิตถ์เนี่ยมีพันธุ์ทุเรียนหลงหลิน
อ๋อ
เพื่อที่เราจะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากที่เราเป็นคนบริการ
ค่ะ
เราเปลี่ยนชีวิตมาเป็น คนสวน
อืม
ผมขุดเองนะครับ
อืม
ปลูกเอง
อืม
ทุกต้นเราต้องปลูกเองเพื่ออะไรฝังความรู้สึกของเราลงไปว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยเราต้องดูแลเขาจริง
ค่ะ ค่ะ แล้วมูลของแกะ
ๆก็เอามาใส่ต้นไม้เนี่ยครับ
ก็ อ่า
ใส่ที่โคนต้นไม้นั่นหมด
เดี๋ยวลองไปดูตรงแกะดีกว่าค่ะ
ครับผม
และนี่คือมูลของแกะที่เนี่ย
ใช่ครับคือโรงเรือนเนี่ยครับมันจะมีทางขึ้นเห็นไหมฮะซึ่งเป็นสำหรับแกะโดยเฉพาะเลยแล้วขี้เขาจะตกอยู่ข้างล่างเนี่ย
ค่ะ อืม เขาก็จะถ่ายในโรงนอนเขา
ครับ พอเปิดปั๊บเขาก็จะวิ่งเข้าเลย
อืม หญ้ากองนี่ทำอะไรคะเนี่ย
จะทำปุ๋ยหมักครับ
อ๋อก็คือเราตัดหญ้าจากรอบ
คือเราตัดหญ้าของเรานี่แหละครับแล้วเราก็จะมากองไว้
ใช่แล้ว อือฮึ
ใส่ด้วยพอเราหนึ่งราดด้วยน้ำหมักชีวภาพอีกทีพอได้ระยะหนึ่งเราก็
อืม คือ
เอาไปใส่ตามโคนนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือกาแฟครับ
ฮะ
เนี่ยฮะ
นี่คือ
อันนี้คือกระปุ๋ยชั้นหนึ่งเลย
อ๋อ กาแฟที่เราบริการลูกค้าชงกากกาแฟใช่ไหมคะเอามาทำอะไรคะเนี่ย
กาแฟที่เราชงครับ ที่เราชง ครับผม เอามาทำปุ๋ยครับ
โอ้
เนี่ย
ยอันนี้
ตัวนี้ครับกากกาแฟ
นี่ทำอะไรยังคือนี่คือยังไม่ทำอะไร
ยังครับยังครับ
แล้วทำปุ๋ยด้วยส่วนผสมยังไงอะคะ
เอา จริงๆเนี่ยเขาเอาใส่ได้เลยครับ
อ๋อใส่ได้เลยไม่ต้องอะไรเลย
อันนี้เราจะมาใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกที
อืมอ๋อนี่คือต้นที่จะบอกว่าใช้แต่
ใช้กากกาแฟครับ
กากกาแฟอย่างเดียว
ต้นนี้เป็นหลง
อือฮึ
ต้นนี้เป็นหลินเขาก็จะขึ้นเป็นหลงลับแล
หลงลับแลหลิน
อันนี้ก็จะเป็นหลินแต่ต้นตออยู่ต้นเดียวกัน
อ๋อ เหรอคะ
ครับผม
แล้วพันธุ์มันของแต่ละสายพันธุ์คือหลงกับหลินก็ต่างกันไหมคะหรือ
ต่างกันครับต่างกัน
อืมแต่อยู่ภายในต้นเดียวกัน
ลูกก็ต่างกัน ต้นเดียวกัน
เอออันนี้เป็นแนวคิดนี้ได้ไงคะคิดได้ไง
ก็มันมีพอดีมันมีสองกิ่งไง
อ๋อส่วนนี้เป็น
เชิญครับ
น้ำหมักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้นี่
เป็น
ทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
เพราะว่า ไอ้วัสดุพวกนี้ครับมันเหลือจากร้านกาแฟ
อืมก็คือข
ครับขวดนมครับเป็นขวดนม
วดนม เราไปใช้อะไรบ้างคะในนี้
ต้นทุนถูกมาก
ค่ะ
200 ซีซีนะครับผสมน้ำ20 ลิตรเอาราด กันโรครากเน่าเชื้อราที่จะเกิดกับพวกนี้ฮะเวลาสมมุติเราเอามูลสัตว์ใส่สมมุติเอางัวเอาขี้งัวขี้ม้าขี้แกะใส่เนี่ย
อืม อือฮึ
ถ้าถมกันในโคลนเนี่ย
อุ๊ย
มันจะเกิดแก๊สมันจะเกิดความร้อน
อืม
ตัวเนี้ยมันจะไปกินจุลินทรีย์พวกนั้น
วันนี้เราก็ได้มาเห็นการดูแลสภาพแวดล้อมของ บ่องบ้านสวนฮารินแล้วนะคะติมอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
บ้างไหมคะ
โอ้โหคนไทยต้องการ หันกลับมาดูจริงๆครับ
ค่ะ
นะฮะต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน
อืม
ผมว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เป็นสารเคมีเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยถ้าเอาลงไปในแผ่นดินสิ่งที่จะตามมาก็คือลูกหลานคุณจะไม่มีที่เลย
อืม
ในนี้เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
เราจะไม่ เนี่ยผมทำอันนี้ขึ้นมาบางคนใช้200 ซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำ20 ลิตรทำไมผมทำเยอะแยะมันเป็นนั่นอ่ะผมไว้แจกเขาครับ
อืม
คนไทยชอบของฟรี เพราะฉะนั้นเราแจกเขาไปก่อนเขาใช้ดีปั๊บเดี๋ยวเขาก็ทำเองแล้วมันทำง่ายๆ
แต่ แล้วก็ทำเองไม่ยากเลยใช่ใช่ใช่
ถูกไหม แต่ให้ถูกขนาดไหนดีที่สุดก็คือ
อืม ต้องให้เขาลอง
ขอให้ได้ฟรี
สิก่อนลองใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูกไหม อยากฝากนะครับฝากคนไทยทุกๆคนเลย
ค่ะไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้าติมมากนะคะเดี๋ยวผู้ต้องไปที่บ้านสวนม้า
ครับ โฮมสเตย์
โฮมสเตย์อีกทีนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ขุนฝางสวนม้าโฮมสเตย์นะคะของกำนันเอกค่ะแล้วก็ด้านหลังอยู่นี้นะคะกำนันเอกกำลัง
เก็บเอาไว้
ฝึกม้าอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกำนันเอกกันค่ะ
ประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ค่ะเมื่อกี้ที่เราได้พูดคุยที่บ้านนาชีพแล้วนะคะว่าสวนม้าของกำนันเอกนะคะก็มีคอนเซปต์ในแบบคาวบอยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราจะได้ไปเดินดูรอบๆกันนะคะแต่ก่อนอื่นถามกำนันเอกก่อนว่ามีม้าทั้งหมดกี่ตัวในนี้
มีอยู่7ตัวครับ
ค่ะแล้วที่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักที่นี่ใช่ไหมคะแล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
มาพักด้วยแล้ว ก็มีบริการขี่ม้า
ค่ะ
แล้วมีเด็กจูงนะครับแล้วก็มียิงธนู แล้วก็
มีธนูด้วย
มีสนามธนูตรงนู้นนะ
อ๋อค่ะ
แล้วมีขี่ ATV แล้วก็เก็บผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
ก็คือพื้นที่ สวนม้าโฮมสเตย์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นสวนก่อนอยู่แล้วหรือว่าเป็นคิดริเริ่มทำรีสอร์ทเลยคะ
เป็นสวนอยู่แล้วฮะ เป็นสวนทำมาหลายอย่างฮะโดยมากจะปลูก พืช เป็นสวนผลไม้เชิงเดี่ยว
ค่ะ
จะปลูกอย่างเดียวหมดเลย
ค่ะ
เป็นส้มก็เป็นสวนส้มหมด
ค่ะ
แล้วก็เป็นมะม่วงก็เป็นสวนมะม่วงหมดทีนี้ไม่ประสบผลสำเร็จเลยต้องล้มเลิกการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็ต้องปลูกหลายๆอย่าง
เปลี่ยนแนวคิดแล้วในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราดูแลค่ะอย่างในส่วนของม้า มูลของม้าเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อจะช่วยก็คือในส่วนของจะได้ปุ๋ยฮะเพราะว่าที่นี่จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเราจะใช้มูลม้า
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู รอบๆพื้นที่ของที่
ได้ครับได้ เริ่มต้นเลยคือเป็นบ้านพักของผมเองก็แหละ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงหลังก็
อ๋อเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเป็นบ้านพักตัวเอง
ใช่ ใช่
แล้วพอนาทีมาแนะนำ
ครับก็บอกเต็มเพราะมีอยู่หลังเดียว
ก็บอกเต็มอ๋อ
นี่ฮะแก้วมังกร
นึกว่าปลูกเล่นๆเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่เยอะละไม่เยอะปลูกเล่น
แต่ก็เยอะนะดูสิเนี่ยนี่ทานได้เลยยังคะเนี่ย
ๆได้เลยครับ
อันนี้ปลอดสาร
ใช่ครับ
แล้วก็ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า
แน่นอน
เปลือกเปิกนี่ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนี่สีแดง
พันธุ์สีแดง
แบบนี้
แน่นอนหวาน
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน
สำหรับตรงนี้ฮะเราทำเพื่อให้อาหารม้าสำหรับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวฮะ
เดี๋ยวม้าก็ปล่อยม้าเดินมาตรงนี้
ครับปล่อยม้าแล้วก็ให้
เราก็ให้อาหาร
ครับคือใจเขาอยากขี่ม้าแต่ว่าพอเห็นม้าปุ๊บ
ค่ะ กลัว
ใช่
แต่ว่าให้อาหารดีกว่า
แต่ไปซ้อมก่อนไปซ้อมก็คือสัมผัสม้า
ซ้อมก่อนซ้อม ทำความรู้จักม้า
ดูเงาะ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 
มีอะไรเงาะโอเคเงาะที่บอกว่าอันนี้คือเงาะอะไรนะ
เงาะขุนฝาง
ขุนฝางเป็นพันธุ์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นพันธุ์จากทางใต้ครับ อันนี้ก็ยัง
อ๋อนั่นสีแดงแล้วนู่นนู่นนู่น
ถ้ามันเลยเวลาแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อย มันเลยเวลาแล้ว
พูดง่ายๆว่าในสวนม้าเนี่ยผลไม้ทุกอย่างเนี่ยสามารถเด็ดกินได้เลย
ได้เลย
อุ้ยมดค่ะ
นะความหวานนะมด
แต่ว่ามดค่ะ เรียกไงคะนี่จะให้กินหรือจะให้ดู
ไม่ให้ดู อันนี้เล
ไม่ไหว
ยวันไปละไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เอาเลยวันไปละ โอ้ยกำนันกำลังจะเด็ดให้กินใช่ไหมคะนี่ลองกองจากต้นเลย
ยัง ลองกองลองชิมดู
หวานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนอย่างที่บอก
ไม่หวานเดี๋ยวเอาคืน
ปลอดสารอุ้ย นี่
ฮะ
ไอ้นี่อะไรนะหนอนแสดงว่านั่นแหละ
อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละ
มีแสดงว่า
ไม่ได้ใช้สารเคมี
ปลอดภัยจริงๆ จะบอกว่าเดินรอบๆเนี่ยเห็นเลยว่าธรรมชาติที่สวยงามอุดมสมบูรณ์จริงขุนฝางเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่กำนันเนี่ยเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับ
คิดว่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ที่อยู่ของขุนฝางเนี่ยทำให้กำนันเนี่ยมีความรู้สึกไงกับสิ่งแวดล้อมของเราคะ
ถือว่าเป็นความโชคดี
อ่า
ที่เกิดมาอยู่ที่นี่ในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ในขุนฝาง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดมาไปหลายๆที่มันก็ ขุนฝางก็พอสู้เขาได้
อืม
คือความแตกต่าง
ก็ไม่พอสู้ได้นะสู้ได้เลยนะจะบอกได้ใช่
สู้ได้เลยใช่ไหม ก็ไปที่อื่นก็เหมือนกันนะแต่ว่า
คือแบบ มองไปตรงไหนก็เห็นภูเขาเห็นต้นไม้คือมันสดชื่นอะนะคะ
ใช่ ใช่ ไปไหนก็บ้านเอ๊ะตรงนี้บ้านเราก็มีนี่อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืม มีทั้งลำธารนะมีน้ำมีภูเขา
ใช่ใช่ เพียงแต่ขาดการเติมนิดนี่หน่อยแล้วก็วัฒนสัมพันธ์
อ่าอืม อืม แล้วคิดว่าอยากนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขามีความประทับใจอะไรในขุนฝางบ้างคะ
ก็ โดยมากก็บรรยากาศนะฮะแล้วก็อัธยาศัยของผู้คนที่นี่ในขุนฝางเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม อืม
ต้อนรับ
อืม
ผู้คนที่มาจากข้างนอกอยู่แล้ว
กำนันมีแนวคิดยังไงที่จะแบบเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะให้มันยังคงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่อะค่ะ
โอ้สิ่งแวดล้อมผมว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีเพราะว่าป่าไม้เนี่ยเขาแบ่งเส้นไว้
ค่ะ
ว่าคุณอยู่ตรงนี้นะอย่าบุกรุก
ค่ะ
แล้วชัดเจนแล้วก็
อืม
ต้นไม้ยืนต้นอ่ะเริ่มโตขึ้นมาละ
อืม อืม
แต่ก่อนมันเป็นไร่เลื่อนลอยแล้วก็โครงการพระราชดำริต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นมาละแล้วก็ต้นสักต้นไหนก็ สมบูรณ์ขึ้นมาคิดว่าจะเป็นป่ากลับคืนขึ้นมาเหมือนเดิม
อืม รวมถึงตัวเราด้วยใช่ไหมที่เรายังต้องอนุรักษ์
ใช่ฮะใช่ใช่ ใช่ใช่
อยู่แล้วเราก็ต้องเหมือนให้แนวคิดแนวทางเป็นต้นแบบให้กับ
ใช่
ชุมชนของเรา
เราเราทำให้เราทำเองก่อน
เราทำให้เห็น
ให้เห็นก่อนว่าการท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้มันยั่งยืน
อืมมันดียังไงอยู่ได้
เราอยู่ได้อยู่ได้
ธรรมชาติอยู่ได้คนอยู่ได้
ใช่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 
อยู่ร่วมกันได้ โอเคสุดท้ายกำนันฝากนิดนึงเกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อก็ฝากคือปลูกต้นไม้วันละต้นคนละต้น
คนละต้นก็พอเนาะ
คนละต้นก็พอแล้วครับไม่ต้องมา
ไม่ต้องทุกวันหรอก <laughs> เหนื่อยตายอะทุกวันอะ
<laughs> ใช่แล้วก็บำรุงดูแลรักษาแค่เนี้ยเอาวิถีความเป็นไทยความเป็นตัวตนของเราอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ต้องไป ไปเหมือนเขา
ไปแสวงหาที่อื่น
ใช่ทุกวันนี้เขามาหาเรานะ
อืม
พวกนักท่องเที่ยวต่างชาติเน่ะเข้ามาว่าเราอยู่กันยังไง
เราก็ปรับใช้กับสิ่งที่มีใช่ไหมคะให้มัน
ใช่ฮะกลืนระหว่าง วัฒนธรรมยุคใหม่กับยุคเก่าให้มันผสมผสานกันได้
ยุคใหม่ยุคเก่า บวกความชอบส่วนตัวฮะเหมือนพี่เนี่ยใช่ไหม
ใช่เอาอันนี้ เยอะอันนี้เยอะมากความชอบ
สำคัญเลยเพราะมันทำให้เรามีความสุขเพราะอยู่ที่ตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินนะ
ค่ะ ค่ะอืม
ถ้ามีเงินแล้วลำบาก
อืม
ก็คือต้องหาเรื่องไป
ค่ะโอเคยังไงก็ ให้กำนันฝากขุนฝางที่นิดนึงให้เผื่อใครที่ไม่รู้จักเงี้ยพอเข้ามาแล้วเห็นความอุดมสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมแล้วเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเข้ามา
ครับ ครับ ขุนฝางจะล้อมรอบภูเขาล้อมรอบ360องศา
ค่ะ
ถ้าท่านอยากมาสัมผัส
ค่ะ
เชิญครับหน้าหนาวนี้ที่ขุนฝาง
ค่ะ
เรายินดี ต้อนรับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้คนมาเที่ยวไม่ขุนฝางเยอะๆหรือว่าเมืองไทยเนี่ยครับยังมีที่เที่ยวอีกเยอะ
ค่ะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้อง ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่สิ่งแวดล้อมสำคัญมาก
มาก็อย่ามาทิ้งขยะหรือมาทำให้สกปรกนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะวันนี้รายการใส่ใจให้โลกสวยก็ต้องขอบคุณกำนันเอกมากนะคะที่พาชม
ครับ
รอบๆโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับความสวยงามของธรรมชาติท่ามกลางขุนเขาที่มีแต่รอยยิ้มนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็มีใจรักธรรมชาติเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่ยากเลยค่ะ ที่จะร่วมมือร่วมใจกันรักษาสิ่งแวดล้อมในธุรกิจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโฮมสเตย์ธุรกิจรีสอร์ทหรือแม้กระทั่งธุรกิจร้านอาหารต่างๆนะคะ ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะ อย่าลืมหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็อย่าลืมหันมาใส่ใจให้โลกสวยกันด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดค่ะฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง